เปิดใจ จากคุณไฮดี้ กอล เมืองโอเรกอน ประเทศสหรัฐอเมริกา พระคริสตธรรมคัมภีร์เอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 16 ถึง 17 เปาโลกล่าวว่า ขอให้พระคริสต์จะทรงสถิตในใจของท่านทางความเชื่อ เพื่อว่าเมื่อท่านได้วางรากลงมั่นคงในความรักแล้ว นี่เป็นอีกครั้งที่หลังจากโทรศัพท์คุยกับลูกสาวอยู่นาน ฉันกล่าวคำอำลา วางหูโทรศัพท์และยิ้มระรื่น ระหว่างสนทนาเราแบ่งปันทุกอย่างในชีวิตให้กันฟัง โดยไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรไว้ เพราะถ้าทำเช่นนั้นแล้ว ก่อนจบการสนทนาเราก็จะสามารถจับได้ว่ามีอะไรผิดปกติ เราสองแม่ลูกต่างรู้จักใจกันดีมาก แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นเช่นนี้เสมอ เพราะหลายปีมาแล้ว เราแทบจะไม่ได้พูดคุยทั้งๆที่รักกันดี แต่ต่างก็ไม่แน่ใจว่าตนเองยืนอยู่ตรงไหน เวลาพูดคุยจึงสงวนท่าทีของตนไว้ ปกติแล้วฉันไม่อยากจะโทรไปคุยด้วย เพราะไม่อยากรบกวนเวลาของลูก ด้วยเรื่องยุ่มยุ่มยิ้มยิ้ม พวกเราก็เช่นกันที่ใช้เวลากับพระคริสต์เหมือนกับที่ฉันกับลูกสาวเคยทำมาก่อน ถ้าละเลยการอธิษฐานก็จะทำให้เราห่างเหินพระเจ้า ความสัมพันธ์ใกล้ชิดจะมีปัญหา เราจึงเริ่มคิดว่าพระเยซูไม่สนพระทัยในตัวเรา และไม่ทรงต้องการเสียเวลากับเรา แต่ความจริงย่อมหนีความจริงไม่พ้น พระเจ้าทรงต้องการให้เราอธิษฐานสม่ำเสมอ จากพระธรรม1เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 17 พระองค์ไม่ทรงเบื่อเรื่องยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มในชีวิตของเราเหมือนกับที่ฉันกับลูกสาวเคยคิดมาก่อน เพราะยิ่งอธิษฐานก็ยิ่งเป็นการเปิดใจกับพระเจ้า เราวางใจทูลความลับ ความเจ็บปวดและความน่าอับอายของเราให้พระองค์ฟัง พระเจ้าทรงรักและปรารถนาดีต่อเรามากกว่าใคร พระเจ้าข้าเมื่อข้าพระองค์อธิษฐานโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายสัมผัสความรักและการประทับอยู่ของพระองค์ให้สามารถล่วงรู้และเข้าใจในสิ่งที่พระองค์ทรงตอบในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้อคิด พระเจ้าทรงพร้อมจะสนทนากับเราเสมอ เป้าหมายของคำอธิษฐาน ครอบครัวที่เหินห่างและมั่งเมินต่อกัน